วันนี้คุณหมอเหรียญทองแน่นหนานะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะค่ะมีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เป็นภาพบรรยากาศผู้ป่วยบัตรทองที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลเช้าวันนี้นะคะ3
ครับ
กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันแรกหลังจากที่โรงพยาบาลยกเลิกการเป็นแม่ข่ายรับส่งต่อผู้ป่วยจากคลินิกต่างๆค่ะคุณหมอบอกว่ายังคงมีผู้ป่วยบัตรทองจากคลินิกต่างๆมาใช้บริการจำนวนมาก
ครับ
แต่ก็ลดความแออัดลงไปได้บ้างไม่แออัดไม่เบียดเสียดและการที่ผู้ป่วยบัตรทองจำนวนมากยังคงมาใช้บริการที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอบอกว่ามันบ่งบอกถึงความพึงพอใจความสะดวกต่อให้ต้องจ่ายเงินเองราคาโรงพยาบาลรัฐแอดมิดใช้สิทธิ์บัตรทองก็ตามแล้วนอกจากนี้เนี่ยคุณหมอยังมีการโพสต์ข้อดีนะคะที่ตัดสินใจยกเลิกการเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายลดปัญหาความแออัดการรอคอยนานสำหรับผู้ป่วยบัตรทองที่มาใช้บริการแก้ปัญหาความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยผู้ป่วยที่มาได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะลดปัญหาการขาดทุนชักดาบเบี้ยวหนี้เหนียวหนี้ให้แก่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ครับ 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 เพราะว่าโรงพยาบาลเขาขาดทุนทุกหัวไงที่เข้ามา
ใช่ค่ะ
รีเฟอร์มาไง
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยคุณหมอเนี่ยได้มีการโพสต์นะคะอัปเดตแจ้งให้ทราบถึงโครงการจ่ายเงินเองราคาโรงพยาบาลรัฐแอดมิดใช้สิทธิ์บัตรทองไม่ต้องใช้ใบส่งตัวคือจะเริ่มวันจันทร์ที่3
ครับ
กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ
วันนี้ ก็สามารถที่จะไปใช้บริการได้นะครับ
ใช่
จ่ายเงินเองราคาโรงพยาบาลรัฐแอดมิดใช้สิทธิ์บัตรทองไม่ต้องใช้ใบส่งตัว
ค่ะ
นะเริ่มแล้วฮะที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ค่ะ
ค่าแพทย์150ค่าบริการผู้ป่วยนอก150ค่าบริการอื่นๆสแกน QR Code ได้
อืม
โปรดแชร์ข้อมูลไปถึงผู้ป่วยบัตรทองคลินิกต่างๆนะก็ยังมาได้นะแต่ ต้องใช้สิทธิ์แบบนี้ฮะ
ค่ะ
นะเพราะว่าอะไรก็ต้นเหตุก็จากระบบที่เป็นปัญหาเดิมอะ
ค่ะ
นะ ส่งตัวมาแต่ว่าค่าหมอค่าอะไร ภาระกลายเป็นของโรงพยาบาล
ใช่
นะยิ่งรักษาคนเยอะก็ยิ่งขาดทุนสะสมเยอะตอนนี้หลายสิบล้านแล้วอะ
ค่ะ
ทาง ระบบยังไม่จ่ายให้เขานะกองทุน
อืม
นะซึ่งน่าสนใจว่าทำไมถึงปล่อยให้เกิดปัญหาแบบนี้จนกระทั่งต้องดิ้นรนหาวิธีอะนะลงทุนทำโรงพยาบาลมีเครื่องไม้เครื่องมือมีหมอจนผู้ป่วยเฮ้ยดีอะขอมาที่นี่
อืม
ก็ปรากฏว่า แทนที่จะดูแลให้คนที่ทำดี
ค่ะ
กลับปล่อยให้ภาระหนี้พอกพูนไปเรื่อยพอกพูนไปเรื่อยเขาก็ต้องหาวิธีแก้ไข แล้วล่าสุดคุณหมอเหรียญทองแน่นหนาก็แจ้งนะอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะฮะ นี่โครงการ RT Anywhere หรือเครือข่ายศูนย์รังสีรักษาและมะเร็งวิทยาทุกภูมิภาคทั่วราชอาณาจักร นะจะเปิดตัวมีนาถึงเมษานี้
ค่ะ
นะ ไม่หยุดยั้งการพัฒนาเห็นไหมฮะ
ก็ยังมีโครงการใหม่
เพราะฉะนั้น คือ จริงๆระบบมันควรส่งเสริมให้คนเนี่ยพยายาม พัฒนาไปแบบนี้
เห็นด้วย
แต่ไม่ใช่พอคนพัฒนาไปเยอะ แล้วทำให้เกิดภาระกับเขา เหนียวหนี้หรือทิ้งภาระหนี้อย่างเงี้ย
ค่ะ
ระบบแบบนี้ไม่โอเค นะอันนี้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะ ก็เป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่บริหารแบบ หมอเหรียญทองอะ
ค่ะ
นะ
เป็นคนจริง
ใจถึงพึ่งได้
ค่ะ
นะแล้วก็จงรักภักดีเป็นที่สุด
อันนี้คือจุดเด่นท่านเลยนะคะ
นะ ส่วนเรื่องการเมืองเพิ่มเติมฮะวันนี้มีการประชุมของพรรคกล้าธรรมนะ พรรคกล้าธรรมหลังจากที่มีสสพรุบนะ
24 คน
จะมีอีกนะในอนาคตนะแล้วเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมานี่ก็สำแดงเดชนะ นี่บรรยากาศการประชุมวันนี้ฮะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ สรุปก็คือคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์นั่นแหละฮะ
หัวหน้าพรรค
นะแล้วก็คุณไผ่ลิกมาเป็นเลขาธิการพรรคคุณบุญยิ่งนิติกาญจนาเป็นเหรัญญิกพรรค
โอ้
แน่
แม่บุญยิ่ง
แล้วก็รองหัวหน้าพรรคมี6คนคุณชัยทิพย์ นะ คุณบุญสิงห์คุณนเรศ
ค่ะ
นะคุณสัมพันธ์มยูโซะคุณรัชนีพลซื่อ คุณกฤติทัศน์นะ เป็นรองหัวหน้าพรรค
ไม่มีผู้กองเหรอ
ผู้กองขึ้นแท่นไง
อ๋อ
นะผู้กองเนี่ยต้องเป็นระดับซุปเปอร์ที่ปรึกษาหรือเปล่า ใช่ไหม
<laughs>
นะผู้กองร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ค่ะ
นะประธานที่ปรึกษาพรรค
อ๋อ
เห็นไหมประธานที่ปรึกษาพรรค super power <laughs> นี่บรรยากาศที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิปนะวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าร่วมขึ้นเวทีเปิดตัวกรรมการบริหารพรรค
<laughs> ร้อยเอกธรรมนัส ค่ะ
เราจะกลายเป็นครอบครัวที่
นะ เดี๋ยวลองฟังบรรยากาศนะฮึกเหิมขนาดไหนฮะ
ทุกท่านว่า
ค่ะ
ครอบครัวใหม่ป้ายแดงวันนี้ที่เรามีท่านหัวหน้าพรรคนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผมมีความมั่นใจภายใต้การนำของอาจารย์แม็กนะครับครอบครัวเราจะกลายเป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตนะครับอยากจะฝากทุกท่านว่า เรานะครับกล้าคิด นะครับกล้านำเสนอ นะครับและกล้าเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ เราคิดที่สำคัญคือเรา กล้าทำครับ
ครอบครัวใหม่ป้ายแดง
นี่ไง
ครอบครัวใหม่ป้ายแดง
แล้วนอกจากนี้ร้อยเอกธรรมนัสยังประกาศนะ
นะครับเป็น
ทำบ้านให้เป็นบ้านที่มีความอบอุ่น แล้วก็เป็นบ้านแห่งความหวังของคนไทยด้วย
บ้านที่มีความ
แล้วสำคัญคือเสาหลักของบ้านเมือง
บ้านที่เป็นความหวังของคนไทย
ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์
ใหม่นะครับ
เพราะว่ายืนยันตั้งแต่ต้นฮะ
เพื่อ
ว่าพรรคกล้าธรรมจะยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
บ้านเมือง ไว้ซึ่งเสาหลักของบ้านของเสา
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และพระมหากษัตริย์ที่ทำการเราจะทำบ้านเราให้กลายเป็นบ้านที่มีความอบอุ่นนะครับเป็นบ้านที่เป็นความหวังของคนไทยเป็นบ้านหลังใหม่นะครับที่จะทำอะไรใหม่ๆเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองรักษาไว้ซึ่งเสาหลักของบ้านของเมืองคือเสาสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่ทำการพรรคเราย้ายมาจากจังหวัดพะเยามาอยู่ที่ทำการที่อาคาร
นี่ไง บ้านของเราคือพรรคกล้าธรรมแล้วจะทำบุญใหญ่เร็วๆนี้
อดีตสถานที่สร้าง สภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
นะแต่ว่ามะรืน
พลังประชารัฐ100
ท็อปนิวทำบุญนะท่านผู้กอง
เรียนเชิญมาท็อปนิวก่อน
ท่านนะครับกลาย
<laughs> เรียนเชิญ
นะ
เป็นบ้านของเรา
มาก่อน
แล้วก็ถูกนักข่าวสัมภาษณ์ทีนี้
ค่ะ
ซึ่ง
วันนี้พรรคมีสสเป็นทางการ24คน
คู่ท่านหัวหน้า
แล้วลั่นวาจาเลยว่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
ทีแล้วว่าพรรคเรานะครับคืออยากจะกลับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเมื่อสักครู่ท่านหัวหน้า
นะ
พรรคก็ได้พูดบนเวทีแล้วว่าพรรคเรานะครับ ก็มีความพร้อมนะครับที่จะเป็นทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องคนไทยนะครับที่จะขันอาสามาทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชน นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับกล้าทำณเวลานี้เรามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่24ท่านอย่างเป็นทางการนะครับแล้วเราก็จะมีสมาชิก นะครับสภาผู้แทนราษฎรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับคืออยากจะกลับเรียนพี่น้อง
มีสส24อย่างเป็นทางการและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและทีนี้จะมีรัฐมนตรีอีกไหม
พรรคก็ได้ พรรคเรา
จะมีรัฐมนตรีหน้าใหม่ชื่อธรรมนัสไหม
มี
นักข่าวถามเลยนะ
ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสว่ายังไงฮะ
ก็เดี๋ยวรอกันเพราะว่าในเรื่องของการปรับครม.เราในฐานะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเราพูดไม่ได้ เป็นอำนาจของท่านรัฐมนตรีนะครับ นั้นเราก็รอฟังทิศทางนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ย พรรคเราเป็นหนึ่งเดียวกันจะทำอะไรก็ตามก็จะเป็นมติชัดเจนว่าเราจะส่งท่านใดนะครับไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ภายใต้โควต้าที่เรารับนะครับ
ก็ตำแหน่งรัฐมนตรีภายใต้โควต้าของพรรคกล้าธรรม
ก็เดี๋ยวรอกันเพราะว่าในเรื่องของการปรับครม.เราในฐานะเป็นพรรค
นะ จำอะไรต้องเป็นมติชัดเจนเป็นหนึ่งเดียวกันแต่ทั้งหมดเป็นอำนาจของท่านนายกในการจะปรับ
อำนาจ นั้นเราก็รอฟังทิศทางนะครับแต่
เฮ้ย ดูท่าทางนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ
เหมือนจะมีเหรอ
เดียวกัน
เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยนะส่วนหัวหน้าพรรคครับคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์นะที่ยืนอยู่ข้างเมื่อสักครู่นี้ก็ประกาศนะเดิมเนี่ยพรรคเศรษฐกิจไทยแล้วก็เปลี่ยนชื่อแล้วก็ทำกิจกรรมมาโดยตลอดนะกล้าทำมีความหมายสองนัยยะ
อืม
กล้าคิดและกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
และพรรคเราจะเป็นต้นกล้าแห่งความดีแล้วหวังว่าการเริ่มต้นลงหลักปักฐานวันนี้จะทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น นะแล้วก็เตรียมความพร้อมการเลือกตั้งปี 70 นะเรามั่นใจว่าเราจะพร้อมแล้วก็ขยายเมล็ดพันธุ์ของพรรคกล้าทำ ทำความดีทั่วแผ่นดินนะนี่หัวหน้าพรรคฮะคุณนฤมลภิญโญสินวัฒน์
ประกาศเลย
แต่ปรากฏว่าวันนี้ประชุมนะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่มีคุณเอกราชช่างเหลาสสภูมิใจไทยนะ มาร่วมด้วยนะ
อ๋อ
แต่บอกว่ามาสังเกตการ
สังเกตการอะไรคะ
มีโอกาสย้ายพรรคใช่ไหมแบบนี้เป็นเรื่องของอนาคต อ้าว ไม่กล้าทำก็เพื่อไทยใช่ไหมถ้าย้ายคุณเอกราชพยักหน้ายิ้ม
ครับ
ครับ
มาสังเกตการณ์
อยู่ภูมิใจไทยนะ
โอ้
แล้วก็นอกจากมีสสแล้ว24นะแล้วที่บอกว่าจะมีเพิ่มไง
ค่ะ
แล้วมี นายกอบจแล้วด้วย <laughs> มีนายกอบจด้วยพรรคนี้
ค่ะ
นะวันนี้ครับมาเปิดตัวนะผู้สมัครนายกอบจนราธิวาสนะ นี่
อ๋อนี่ไงสจจอยปราจีนบุร
สจจีนปราจีนบุรี
ี ค่ะ
นะ
กับนราธิวาสคุณกูเซงยาวอฮัสซัน
ที่ สมุทรสงครามคุณ เจษฎาว่าที่นายกอบจสมุทรสงคราม
ค่ะ อืม
นะสวมเสื้อพรรคกล้าธรรม นะ นี่ฮะ แล้วก็มีว่าที่นายกอบจปาจีนสจจอย
อืม ค่ะ
นะสองคนนี้ฮะ นี่อันนี้เป็น สองว่าที่นายกอบจ
มาสวมเสื้อพรรคเรียบร้อย
สวมเสื้อพรรคเลยเปิดเผยเลยเป็นไงล่ะ
<laughs>
แป๊บเดียวมีสส24คน
ค่ะ
มีนายกอบจอีก
<laughs> อีก 2 คน
เดี๋ยวจะมีรัฐมนตรีป้ายแดงอีกหรือเปล่า
<laughs>
แล้วร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยถึงบอกไงว่ากล้าทำไม่ใช่พรรคสำรอง
ค่ะ
นะที่คนชอบมองว่าเป็นพรรคสำรองพรรคอื่นไม่ใช่พรรคสำรองผลงานนายกอบจจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในหลายๆจังหวัด
กระแส
ลงไปช่วยปราศัยลงไปช่วยหาเสียง
เป็นพรรคสาม
แล้วประสบความสำเร็จ
พรรคใดพรรคหนึ่งอยากจะกลับเรียน
นะ สมุทรสงครามเราไปปฏิบัติภารกิจอย่างลับๆ
ค่ะ
เห็นไหมหนองบัวลำพูก็ไปปราศัย นะแล้วก็จังหวัดอื่นๆก็สามารถประสบความสำเร็จ นะสร้างกระแสขึ้นมาได้แสดงว่าเรามีศักยภาพ ตัวนี้มากันเต็มห้องเลยนะ
ไม่ใช่พรรคสำรอง
อันนี้เป็นพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งคือก็ต้องให้น้ำหนักเพราะว่ามีสส24 คนนะ
ใช่ก็ถือว่าเยอะ
ก็ พรรคประชาธิปัตย์มีกี่คนนะ พอๆกัน
21 ค่ะ มี 21 ใช่
นะเยอะกว่าประชาธิปัตย์ นะรวมไทยสร้างชาติ
ก็
นะ
36
ก็เป็นน้องๆอ่ะ นะจะดูดจากพรรคอื่นมาอีก
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะ